สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี หกหก วันนี้ก็วันจันทร์นะครับวันนี้วันจันทร์ วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ วันนี้วันจันทร์แล้ว หนาวนะครับเนาะ เริ่มหนาวแล้ว นึกว่าจะไม่หนาวกับเขาแล้วครับเนาะ ปีนี้ก็อากาศกำลังดีนะครับเนาะ ไม่หนาวมากกำลังดี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ประมาณนี้ครับเนาะ องศากำลังดี ถ้าต่ำกว่าหลักยี่สิบก็ไม่เข้าท่าเหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> ถ้าต่ำกว่าเลขสองก็ไม่เข้าท่าเหมือนกัน ไม่ไหวเหมือนกัน อยู่พอนี้ขณะนี้กำลังดีนะครับเนาะ <coughs> ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อยู่ประมาณนี้ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้กำลังดี ก่อนนี้มาที่หาแนวทางลาวพัฒนาเรานะครับ นี่แนวทางเป็นของพี่ชายใจดีกับของบ่าวสารคามนะครับเนาะ แนวทาง ใครชอบของ <coughs> คนไหนก็จัดคนนั้นนะครับเนาะ เป็นทางเลือกนะครับ ระหว่างพี่ชายใจดีกับบ่าวสารคามนะครับเนาะ ก่อนอื่นไปที่ของพี่ชายใจดีก่อนนะกันนะครับเนาะ ดูผลงวดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ พี่ชายใจดีแม่นมากๆนะครับเนาะแม่นจริงๆ ผลลาวพัฒนานะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่สิบเจ็ดนะครับ เลขหกตัวมี สามศูนย์ห้าสี่เจ็ดสาม นะครับ สามศูนย์ห้าสี่เจ็ดสาม สองตัวล่างก็ห้าสี่นะครับ สองตัวบนก็เจ็ดสาม สามตัวบนก็สี่เจ็ดสามนะครับ ห้าสี่กับเจ็ดสามพี่ชายใจดีนะครับ เจ็ดสามเข้าตรงๆเลยครับเนาะ ตัวเน้นเลยนะครับ แม่นมากๆ พี่ชายใจดีให้หกคู่นะครับ หกหนึ่ง หกสาม ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ห้าสอง นะครับ หกคู่บนล่างนะครับเนาะ เน้นให้หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ก็เข้าเต็มๆนะครับเนาะ เจ็ดสาม แต่เสียดายนะครับ ชุดสามตัวหลักร้อยไม่ไม่ไม่ใช่สี่นะครับเนาะ เสียดาย พี่ชายใจดีให้หลักร้อยมา สองเจ็ดสาม นะครับ สองเจ็ดสาม ถ้าเป็นสี่เจ็ดสามแล้วบันเทิงเลยนะครับเนาะ แม่นมากๆพี่ชายใจดี ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับ เป็นแนวทางมาแบ่งปันในช่องบ่าวสารคามนะครับเนาะ วันนี้ก็ให้มาแล้วนะครับเนาะ ส่วนของบ่าวสารคามไม่เข้านะครับ เด่นเจ็ดเด่นห้านะครับ จับคู่เจ็ดศูนย์ เขาออกเจ็ดสามนะครับเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับ เข้าแต่เลขเด่นนะครับเนาะ แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ก็ไม่มีนะครับเขาออกห้าสี่เขาจะเรียกเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะจับตัวประกบไม่แม่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ วันวันนี้ว่ากันใหม่ ก็ สำหรับแนวทางของ พี่ชายใจดีนะครับเนาะเริ่มต้นพี่ชายใจดีก่อน วันที่ยี่สิบวันนี้นะครับเนาะใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ลาวพัฒนานะครับศึกเงินเล็กศึกเงินน้อยเงินเงินพันนะครับเนาะศึกเล็ก รอศึกเงินแสนครับเนาะอีกหลายวันนะครับศึกเงินแสน ตอนนี้ศึกเล็ก ศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลาไปก่อนนะครับ ส่วนใครเข้ามาก็ ถ้าเป็นคนรัฐบาลเข้ามาก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ พี่ชายใจดีนะครับเด่นเก้า เด่นบนล่างนะครับเด่นเก้าเด่นหนึ่งนะครับ จับคู่หกคู่เหมือนเดิมนะครับ มีหกเก้าสี่เก้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดศูนย์แปดนะครับ ทวนให้อีกครั้งนะครับแนวทางลาวพัฒนา เด่นเก้าเด่นหนึ่งนะครับจับคู่หกเก้าสี่เก้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดศูนย์แปดนะครับหกคู่ หกคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่สี่คู่นะครับเนาะเน้นไปที่หกเก้าสี่เก้า แล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดนะครับ หกเก้าสี่เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเน้นไปสี่คู่นะครับเนาะ ก็ชุดสามตัวนะครับมีให้ลุ้นสามชุดเหมือนเดิมมีสามหกเก้า หกสี่เก้าแล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ แนวทางพี่ชายใจดีนะครับเนาะถ้าใครจดไม่ทันผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับ สำหรับแนวทางพี่ชายใจดีนะครับเนาะ มาที่ของบ่าวสารคามนะครับ เด่นบนล่างเหมือนกันนะครับเนาะเด่นหกเด่นสี่นะครับ เด่นหกเด่นสี่ จับคู่หกเจ็ด หกแปด หกเก้าสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้านะครับ ชนกับพี่ชายใจดีมีหกเก้ากับสี่เก้านะครับเนาะชนกันสองคู่ ดูที่จะมาไหม ขอทวนอีกครั้งนึงนะครับของของบ่าวสารคามเด่นหกเด่นสี่นะครับจับคู่หกเจ็ดหกแปดหกเก้า สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับ ก็เด่นก็คือเด่นหลักหกหลักสี่นะครับจัดได้เลย วันนี้ไม่มีชุดสามตัวให้นะครับเนาะวันนี้ไม่ไม่มีจัดสามตัวให้ ถ้าวันไหนไม่จัดชุดสามตัวจะลงสองตัวเก้าคู่นะครับเนาะ แต่ถ้าวันไหนมีชุดสามตัวก็จะลงแปดคู่นะครับเนาะใครชอบก็จัดนะครับเนาะใครชอบของบ่าวสารคามก็จัดใครชอบของพี่ชายใจดีก็จัดได้เลยนะครับเนาะ แนวทางดีๆแม่นๆจากพี่ชายใจดีนะครับก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะแนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ดีขอให้เฮงๆรวยๆนะครับเนาะ งวดที่แล้วเข้าเจ็ดสามตรงๆนะครับเนาะเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว บนนะครับเนาะบน เจ็ดสามตรงๆเลยวันนี้ค่อยเข้าต่อเนื่องนะครับให้เข้าต่อเนื่อง ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ ต่อจากคลิปนี้ถ้ามีเวลาก็ตามต่อด้วยที่ ฮานอยให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับเนาะถ้ามีเวลา ถ้ามีเวลาก็จะลง ที่ช่องชุมชนเหมือนเดิมนะครับถ้ามีเวลานะครับเนาะถ้ามีเวลาอัดคลิป ก็ประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก่อนก็จะลงที่ Facebook Facebook ด้วยนะครับเนาะแต่ไม่ค่อยมีคนดูนะครับเนาะไม่ค่อยมีคนติดตามเลยแสดงว่าคน ดู YouTube มากกว่า ไม่ค่อยดู Facebook นะครับเนาะก็เลยไม่ค่อยลงครับเนาะลงก็ลงแต่รัฐบาลอย่างเดียว แต่ก่อนถ้าวันไหนไม่มีอัดคลิปก็จะลง ที่ Facebook ไม่ค่อยมีคนดูนะครับเนาะ คนเน้นมาทาง YouTube ซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ ประมาณนี้ สงสัยโฆษณาเยอะมั้งครับเนาะ <laughs> หมายถึงโฆษณาขายของนะครับเนาะขายของโน่นนี่นั่นเยอะก็เลยคนไม่ค่อยเข้าดูหรือเปล่าประมาณนี้ อ่า ก็ครบถ้วนนะครับแนวทางลาวพัฒนาทางบ่าวสารคามแล้วก็ของพี่ชายใจดีนะครับก็จัดได้เลยใครก็น้องก็จัดเฉพาะตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้นะครับเนาะแล้วก็พี่ชายใจดีเน้นให้ ก็จัดเฉพาะตัวเน้นก็ได้นะครับเนาะเพื่อจะลุ้นกับเขา ถ้าไม่ลุ้นก็ถ้าไม่ลงทุนก็ลุ้นไม่มันนะครับเนาะลุ้นไม่มันก็มีติดไปรวมนิดๆหน่อยๆก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ